สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำ แกงสันในหมูมะเขือเปราะค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงของพี่การก็จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆแล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่างๆเพื่อนๆก็ไปลองทำดูได้เลยค่ะ ก็มีสันในหมูนะคะ ประมาณสัก500กรัมค่ะ ตามด้วยนะคะพริกแกงคั่วหรือพริกแกงเผ็ดนะคะประมาณ100กรัมมะเขือพวงนะก็ประมาณสัก50กรัมค่ะ พริกอ่อนเขียวแดงนะก็ประมาณสัก 3-4 เม็ดนะแล้วก็ซอยอันนี้มะเขือเปราะนะคะประมาณ500กรัมอันนี้พี่การเอามาจากสวนเนาะ แช่น้ำเกลือเรียบร้อยล้าง1รอบค่ะ ใบโหระพานะคะก็ประมาณสัก1ถ้วยเล็กน้ำปลา3ช้อนโต๊ะค่ะอันนี้เราต้องใช้น้ำปลาอย่างดีนะซีอิ๊วขาวนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทราย 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะอันเครื่องปรุงอันนี้เราเพิ่มหรือลดปริมาณได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยเครื่องปรุงเราก็พร้อมแล้วค่ะ ส่วนกะทิ800กรัมของพี่การก็เคี่ยวใส่หม้อนะคะเดี๋ยวเราก็จะช้อนหัวกะทิมาผัดกับพริกแกงคั่วของเรานะคะ เคี่ยวได้ที่เดี๋ยวเราพี่การยกออกแล้วก็เอากระทะตั้งไฟค่ะวันนี้พี่การใช้เป็นกระทะเทฟลอนแต่ว่าวันนี้จะรวนหมูสันในก่อน เพราะว่าการที่เรารวนหมูเนี่ยเพื่อที่การให้เอาน้ำหมูเขาออกนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อนนิดนึงค่ะแล้วเราก็รวนหมูจะสังเกตได้ว่าพอเรารวนไปสักพักหนึ่งเนี่ยน้ำในหมูเขาจะออกมาเราก็รวนให้แห้งนะคะ สันในหมูเนี่ยเป็นส่วนที่ เนื้อของเขาจะค่อนข้างไม่เหนียวนะคะเพื่อนๆจะนุ่ม ใช้สำหรับเอาไปผัดก็ได้ ก็จะไม่เหนียว เนี่ยสังเกตดูนะคะน้ำก็จะเริ่มออกมาแล้ว เราก็ผัดให้แห้งนะคะ และจะทำให้หมูมีรสชาตินุ่มยิ่งขึ้นด้วยค่ะถ้าเราผัด ให้สะเด็ดน้ำ เริ่มแห้งแล้วนะคะ เรารวนประมาณนี้เลยเอาแห้งเลยนี่จะประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็เอากระทะใบเดิมเลยค่ะใส่พริกแกงคั่วหรือพริกแกงเผ็ดของเราลงไปนะคะแล้วก็ช้อนหัวกะทิที่เราเคี่ยวไว้สักครู่ลงไปผัดให้สุกหอมค่ะ อันนี้เราจะใช้ไฟปานกลางก่อนนะคะอย่าใช้ไฟแรงค่ะ ยีพริกแกงคั่วหรือพริกแกงเผ็ดของเราเนี่ยให้แตกนะคะ ผัดให้สุกหอมแล้วก็เราจะทยอยเติม หัวกะทิของเราลงไปนะคะ กลิ่นหอม เริ่มออกมาแล้ว ค่อยๆทยอยช้อนหัวกะทิของเราผัดค่ะ เมื่อสุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หมูที่เป็นการรวนมะคู่ลงไปผัดค่ะ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันกับเครื่องแกงนะคะ ส่วน กะทิที่เหลือนะคะ เดี๋ยวพี่การก็จะเทใส่ลงไปเลย นี่ เทใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอเดือดสักครู่นะคะ แล้วเราก็ปรุงด้วยเครื่องปรุงที่เรามีค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ เราควรจะใช้น้ำปลาอย่างดีนะ จะทำให้รสชาติอาหารของเราอร่อยยิ่งขึ้น น้ำตาลทรายค่ะ ไปตัดรสนะคะ จะได้ไม่เค็มโดด แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบใส่ก็ใส่ ไม่ชอบใส่เราก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แล้วแต่สะดวกเลย เครื่องปรุงสามารถลดและเพิ่มปริมาณได้นะคะ ชิมรสดูก่อนตามชอบได้เลยค่ะ ถูกใจได้ที่ก็ใส่มะเขือเปราะของเราลงไป นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันสักนิดสักหน่อย เราไม่ต้องรอให้เขาสุกมากนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือพวงค่ะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ อันนี้พอดีที่สวนพี่การมีก็ใส่เยอะหน่อย เหมือนแกงมะเขือโดยเฉพาะเลย <laughs> ไม่ได้แกงหมูนะแกงมะเขือ ต่อมาค่ะ ใส่เลยค่ะ พริกอ่อนเขียวแดง เพิ่มสีสัน ตามด้วยนะคะ ใบโหระพาอ่อนๆ จากสวนของเรา อันนี้เราเก็บเอง เอาทัพพีนะคะ จุ่มๆให้เขา ลงนิดนึงก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอสลบก็ใช้ได้ นี่มะเขือเปราะอ่อนๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลย เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ มะเขือเปราะของเราอ่อนๆ เพื่อนเพื่อนคนไหนมีที่เยอะๆเนี่ยปลูกเอาไว้พอทานเลยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงสันในมะเขือเปราะของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ยามว่างอย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ